ครับก็สวัสดีครับวันนี้เจอกันเช่นเคย กินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านโกชาติข้าวแกงเมืองคอนนะครับ รับทำข้าวกล่องด้วยรสชาติจัดจ้านเจ้าเดิม เส้นทางก็อยู่ที่ เส้นทางง่ายแยกฉลองกะตะกะรนเส้นทาง มาจากง่ายแยกฉลองขึ้นทางขึ้นกะรนกะตะนะครับ ก่อนถึงปั๊มเจลประมาณห้าสิบเมตรตรงกันข้ามกับปั๊มเจล จุดสังเกตง่ายๆก็คือเส้นทางนี่คือทางขึ้นไปพระใหญ่ ทางขึ้นพระใหญ่ทางขึ้นกะตะกะรนนะครับ มองเห็นพระใหญ่ก็ไปไม่ใช่ทางขึ้นพระใหญ่มองเห็นพระใหญ่นี่ คือทางขึ้นกะตะกะรนทางขวามือขวามือของผมนะครับแล้วก็ ทาง ซ้ายมือก็นี่คือวงเวียนหน้าแยกฉลอง ขึ้นมาจากหน้าแยกฉลองทางขึ้นกะตะกะรนประมาณ ห้าร้อยเมตรสี่ห้าร้อยเมตรนะครับ อยู่ฝั่งขวามือกับโกชาติ ข้าวแกงบรรยากาศในร้านนี่ครับปรับปรุงใหม่ ปิดปรับปรุงอยู่ประมาณแปดเดือน ครับปิดปรับปรุงอยู่นี่นี่ครับโกชาติ เจ้าของร้านนี่ครับ เปิดวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดนี่ครับนี่ แล้วก็ ตอนนี้ก็ร่วมโครงการ คนละครึ่งของภาครัฐด้วยนะครับมีคนละครึ่งด้วย นี่ครับ นี่มีคนละครึ่ง นี่นี่มีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับกับข้าวแกงโกชาตินคร นี่ที่เห็นก็คือคั่วไก่ นี่แกงไก่มะเขือโกโก้ครึ่งหมูก็ครึ่งหมูครับนี่ก็ครึ่งหมู นี่แล้วก็นี่แกงหมูกับหน่อเรียงแล้วก็ ลูกแวงเรามะเขือพวง นี่ปลาดุกผัดเป็ด ลูกบวบผัดบวบกับไก่และนี่ เมนูเด็ด อ่าต้มฟักกับไก่แล้วก็ปลาทอด นครเต้ๆครับกุนเชียงไก่ดาว เครื่องแกงตำเองเลยสั่งมาเองโดยเฉพาะ ไก่พะโล้อาหารหลัก โอ้นี่แกงเห็ดของโรยเห็ดเกรง ปลาย่าง นี่ครับ นี่โอดิบหรือว่าโจร แกงส้มปลา ก้างไขวก้างไขวปลาก้างไขวนี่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  ร้อยร้อยปีอเมริกา อันนี้ไรดอกมูกับไรนี่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือแกงไก่กับหน่อไม้
ไก่หน่อไม้ดอง อันนี้เตโฟนี่ครับ โกจาด อันโกจาดเส้นทางก็เหมือนที่ผมบอกจากไอ้ฉลองทางขึ้นกระตากระรนประมาณสี่ร้อยเมตรอยู่ขวามือสังเกตป้ายตัวโตโตโกจาดข้าวแกงเมืองคอน วันนี้เปิดวันแรกมีคนละครึ่งด้วยนะครับ นี่มีคนละครึ่งด้วยนี่ครับบรรยากาศในร้าน นี่ นี่คือบรรยากาศในร้านทั้งหมดก็ เจอกับผมเช่นเคย ก็กลับหน้าโครงแล้วไม่ต้องยบ <laughs> ไม่ต้องโครงนั่นมาแกงจัน ลูกกา ลูกกา แอบไม่กล้า รับหน้ากลงเหมือนไงชัดเลยก็ไม่อันก็ไอ้ที่ต้นบุคคลเดี๋ยวต้องโฟงนายแบบนั้นนะ
บอกว่าเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เออไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ก็ไม่พรมจะเปิดเผยตัวเออที่ต้นบุคคลเดี๋ยวต้องโฟงนายก็ใจนี่ครับตอนนี้ ก็ กินมื้อเช้าวันนี้ตอนนี้นัดน้องก็อีกคนจะไปคุยกันเรื่องของการเปิดร้านอาหารก็ พอดีก็ติดภารกิจก็เลย แวะร้านโกจ้าก่อน แม่ค้าใจดีนะครับน้ำพริกฟรี น้ำพริกน้ำพริกฟรีผักฟรีน้ำแข็งบริการตัวเอง
ผัดเผ็ดจบฟรี
แล้วอนาคตข้างหน้าที่จะมีก็คือเป็น อ่าฟู้ดเป็นด้าใช่ไหม ว่าจะ ทำอย่างไรต่อหลังจากนี้ แต่รสชาติเหมือนเดิมนะครับรสชาติเหมือนเดิม
ร้อยเลย
เพิ่มเติมแค่ปรับปรุงร้านใหม่
ร้อยเลยกว่า
แม่ค้าโชคดีอย่างหนึ่งช่วงที่โคโรนาไวรัสก็คือได้พักผ่อนมาหลายเดือน ช่วงนี้ก็มาเปิดร้านใหม่
โอเคโอเค
คือเปิดร้านเดิมที่เดิมแค่ปิดปรับปรุงไปชั่วคราวแค่นั้นเอง
แม่ค้าน้ำหนักน้อย
รสชาติเหมือนเดิมนะครับหน้าตาเหมือนเดิมวันนี้วันแรกก็มาช่วยกันอุดหนุน มาช่วยกันดูแล
หน้าตาแม่ค้าไม่ค่อยเหมือนเดิม
แม่ค้าน้ำหนักลดไปเยอะนะครับตอนนี้ประมาณสิบกว่าโล
เดี๋ยวเลย
ที่ลดลง
เดี๋ยว
ปรับปรุงร้านใหม่สวยหรูเลยนะครับตอนนี้ บรรยากาศในร้านก็ถือว่าสุดยอด
นี่ ผมมีแรงเหลืองยิงปลาอีก
จ้า
เพราะว่ามันปนี่อ่ายี่ เราไหว้ได้ ตัวทีเดียวกัน
อ่า
พอเราไหว้ได้ไหว้ที่ไหว้ที่เดียวเลย
อ่าขยายยิงเอายิงเล็บมาเลยใช่ไหม
ไม่จ่ายไม่จ่ายนี่โทกแล้วปะเนี่ยโทกแล้วพระพุทธนี่โทกแล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
ถึงที่นี่พุทธอยู่ที่เดียวกันไม่เพราะว่า อ่าลูกคุณเป็นผู้ชายโตนี่อาจจะอยู่ข้างล่างปะเนี่ย
อ่า
ทีนี้เราเลื่อนขึ้นไปเลย
ค่ะ
ใช่ไหมเราเลื่อนขึ้นไปเลย
ฉันเอื้อมได้หนาวเลยฉันตั้ง
นะ
เวลาว่าเวลาไหว้เอื้อมลำบาก
ถูกแล้วตรงนี้
ได้
สะดวกไหม
ได้ไปตรงนั้นก็ได้เลยค่ะค่ะ
อ่า ถึงให้มันอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
ใช่ไหมพระพุทธอยู่ข้างบน
ค่ะ ค่ะ
คุณจะโตอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
มันไม่ต้องถือว่าชกทำคน
ค่ะค่ะค่ะได้
ใช่ไหม เราว่าตรงนี้จะไม่ว่าที่เดียวใช่ไหม
ค่ะซึ่งกับการตั้งนี้กันได้ไหม
ถ้าตั้งยิ่งมันดีเลยถ้าไม่ตั้งยิ่งเลยกันตรงไหน
ซึ่งกับแป้งเลย
โอ
ตั้งเลย
้
ได้ไหม
อิ่มไหมอิ่มไหม
แหวน
เดี๋ยวไม่พื้ตั้งหิ้งก็ได้
ก็เลยนะ
เดี๋ยวไปซื้อหิ้ง
เดี๋ยว
ข่าวหิ้งว่า
โอเค
เอาก็นั่นเลย
ตอนนี้นั่งยืนฟังนั่งฟังอ่า
นี่นี่นี่
เขาเรียกว่าปลาม
นี่ไม่ดี
ปลามปลามชุดเก่าคุยเกี่ยวกับเรื่องของ การตั้ง
โอ้เมื่อก่อนมีเคาน์เตอร์ใหญ่อยู่ที่ก็แพง
การตั้งยิ่งการดูแลพื้นที่เป็นยังไง นะครับ
ไม่รู้เรา
แล้วก็ มาคุยกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ร้านของคุณชาติข้าวแกงนคร บรรยากาศร่มรื่นน่านั่งน่านั่งมาก สดชื่น แล้วก็ อา อากาศไตเตดี เป็นอะไรที่ ดีบรรยากาศดีดีดีไม่อึมครึม
ไม่ได้ไหนไปเลย
ไม่
อย่าไปไหน
ไม่อึมครึมด้วยบรรยากาศ
เอานี้ไม่ได้เอานี้ไม่ได้
นี่ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของ
ใช่ส่วนมากจะเป็นไอ้
ร้านโกชาติข้าวแกงพัทลุงก็ฝากเขาด้วยนะครับเรามีคนละครึ่งด้วยเผื่อใครสนใจที่จะเข้ามากิน หรือว่า อนาคตข้างหน้าเนี้ยอาจจะอยู่ในเอฟ เจนี่ใจเอฟของอะไรไลแมนหรือว่า
ขอบคุณนะคะแม่เป็น
อ๋อ ตั้งลงแกร็บกับฟู้ดเป็นหน้าตัวนี้กำลังติดต่ออยู่เพราะว่านี่คืองานที่เป็นเครือข่ายนะมันเหมือนเป็นเหมือนที่ เคยคุยพูดคุยกันว่านี่คือเป็นระบบของเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นฟู้ดเป็นหน้าหรือว่าเป็นแกร็บที่จะเข้ามาช่วย
โอเค
ในการ ทำงานที่สะดวกขึ้น
นี่เราเราแกงไว้มาซื้อเติมตรงนู้น
อเมริกานั่งดูไม่ได้นะครับว่า
เส้นนั้นเกิดเส้นตรงนี้สิ
อ่ากลัว
ตรงนี้หลวงพ่อ
คนพูดจะตัวดำก็เลยลงมาเลย
นี่
กลัวคนพูดตัวดำก็ลงมาเลยเลยนี่ครับ
รวมรวม
นี่บรรยากาศวันแรกครับเปิดร้านวันแรก โดยรวมก็ ถือว่า สวยงาม นี่ทำเรือเจนี่เลยอันว่าเดิมนี่เลยถ้าว่ามันว่างกันว่าเดิมเนี่ย นี่มันอากาศมันอากาศมันใต้ตีดีว่าแต่ก่อน
ไม่ปล่อยรักเลย
เออนี่มันมันแต่ก่อนแต่ก่อนมันอึมครึมมันนี่มันอึมครึมแรงจ้ะ นี่อะไรกูจะช่วยเลยกูเรื่อยเดียวแล้วอย่างนี้
ไม่รู้อีกตัวกี่วัน
อ๋อแกก็ช่วยรถนี่นี่ทำซื้อมันนะ นี่นี่ก็เบิกได้วันละเตียว โกชาติมาอยู่นี่กี่ปีแล้ว
มาจะจากไหนเนี่ย
มันไม่มาถึงของมาอยู่ภูเก็ต
ปีสองเก้า
สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า สามสิบกี่ปีสามสิบสี่ปี เก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสามสิบสี่ปี
อะไรอ่ะ
ตาตี
สามสิบสี่ปีเตือนว่า อ่าตั้งแต่ต้นมาอยู่เนี้ย
ยิ้มไหมคุณน้อง
วันนี้อ่าฤดูกาลนี้นักว่าเปื่อนไหมจากในป๊อปมา
ยิ้มไหมคะ
มาถึงว่าฤดูกาลนี้นักว่าเปื่อนไหม
นักกว่าเพื่อน
วิกฤตในป๊อปมา
นักกว่าเพื่อน
ต้นมามันไม่ทำไรแต่ก่อน
มาไม่ไม่มาทำงานกรุงเทพ
ก็น่าปีตรงกาวอย่างฮะได้ได้ได้นะ
ไม่มาเล่นฟุตบอล มาเล่นฟุตบอลแล้วก็แล้วก็ทำงานโรงแรมเพื่อนก็ไว้ทำงานโรงแรมนะ
เล่นฟุตบอลในกองในกองกาตากาตาบีเลย
พอเล่นบี
ฮะ
พอเล่นบีเลย
เอากองกอรอน อ๋อนี่เป็นนักบอลของกอรอนนี่แต่ก่อน
อ๋อเนี่ยจังหวัดเลย
อ๋อนี่ตัวจังหวัดอันนี้
ครับ
อ๋อ
มาหลังก็หลานน้องไง
ฮะ
มาหลานน้องไง
นี่ อ๋อนี่เพิ่งรู้ละว่านักนักนักกีฬาจังหวัดนี่ว่า
จังหวัดคนละน้องไง
ครูบาลา
กูบาลา
ครูปลานี่
เจ้าครูมาแต่ไม่เป็นครู
อ๋อนี่ครูปลากันละ
กูบาลาแล้ว
จริงไงก็เจ้าครูบาลามาไงไปเอาอ่ะ
อ๋อ มีวิชานี่ว่า ไม่เอาวิชามาจ่ายเลยเดี๋ยววะ
ได้ เกมเมาแกขับรถแกส่งตัวตัวมาต้านเลยแต่ว่าเซ่ไม่มี
ไปเดี๋ยวหวาเขา อันนี้ก็จะจบครูปลาเมื่อ ต้นจบปีจะไม่น้อยปีน้อยปีตรงเทศโรงงานเลย
ปีประมาณต้องห้าตรงที่ตรงที่ตรงที่ไปปีตรงที่
ตรงที่จบครูมา โอ้เรื่องก็ตึงกันยันนะแต่ก่อนว่าเรียนครูได้ไม่ใช่ไงถ้าไม่ก่อนใช่ไหม
ยากเลยก็
เออ
แม่ง
ร้อยยี่สิบบาทเนาะ ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยสองอย่างนี้
นี่ลูกค้าเดินมาแล้วก็หลังผมเห็นไหมครับนี่ลูกค้าคนนึง ข้างหลัง ไม่ เปลือแป๊บเดียวยังไม่เดินมาฉันนั้นลักมาฉันนั้นมาฉันเองนะเดินเดินมาเอง
ต้มแกงแล้วมันแกงอะไร
ไม่มีไม่ได้ทำไอ้นั่นเลยคนละถึงอย่างนี้
ทำแกง
แต่ทำถึงตลอดต้องหาดีว่า
ผมมาแป๊บ
เราจะทำอะไรมาหลัง
ตาม
นะ
ตาม
ๆพรุ่งนี้กลับแล้วไหน
เอาเรือมามาก็ต้องปานี่
มากินกับเรานะ
พอการที่เรือมาปุ๊บเอ้าหลังให้ไปได้
ที่หลังอ่ะ
เดี๋ยวมาวันนี้ก็จะเงี้ยตรงนี้เดียว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเข้าเลย
เห็นไหมโลกา
โอเคขอบคุณมากครับ
นี่ นี่มีการกดหน้ามั้งไหมนี่ ไอ้เจน จิมไม่มีเลย
นี่
โอ้มันไม่ได้เดี๋ยวมันจะชื่อกดหน้านี่อยู่
อ่าเออแต่
ไม่ใช่ชื่อกดหน้ามันไม่ได้มันต้องใจเครือข่ายได้ ลงเฟซมั่งลงตามไลน์มั่งลงอินสตาแกรมมั่ง
อ่า
ลงเร็วลงเพศแล้วลงเพศแล้วคนละ
ลงเยอะ
ลงเฟซ
ถึงลงเร็วกว่าข้าวคนละถึงมาได้
เขต เขตเทศบาลก็ลงมาหมดครับมาหมดตอนนี้
เออ
เป็นเทศบาล
เนี่ยมาลูกกาเริ่มรู้จักกันแล้ว คือคือมือมีอยู่แล้วลูกการู้จักกันแล้วแต่เดี๋ยวพิดร้านไปเองนี่
เออ โลมาโลโลมาได้ก็ไอ้โลมาลิงเลย
บอกแล้วยึดหยกเราโอ้ประกันของเขาเราวันนี้
โอ้บอกหัวมาลิงเลย
จะเน้น มันเกี่ยว จะเน้นนะแบบ ปักบานบานนะ
ก้าวหลังบานคนไปอเมริกาไปก้าวไปก้าวหลังบานคนไปอเมริกาไป
เดี๋ยวนะ เก่งส้มมาเร็ว
เอ้ก็ได้ก็หัวมาด้วย
ฮะ
หัวมาด้วย มาลิงเอาเวน
ข้าวด้วยเสีย
จ้า
ไม่ต้องโฆษณา
จ้า ว่างเขาอีรูดูเจนเด้อเดี๋ยววันนี้ทำ
เอาละเรา
ลงเพศไหนเพศไปแล้ว
ครบไม่แล้วอ๋อนี่
เราก็เงิน
ว่าไอ้ผม
มันจะได้มอง
อ่านี่มามาได้เลยมาได้
ได้ไหม
เดียว โอ้มา
เช้าน้องเอกเช้า
ครับครับ มาได้ถึงแล้วครับ
ใส่ถุงแล้วเนาะ
ครับไอ้ตัวเลย
อ๋อได้ค่ะ
ไอ้บอกมีไหมไอ้บอกมีไหมเจ็บไหม
ไปเกี่ยวไปได้กับมีนะไปเอาไปเดียว
เล็กมาก็ได้ไอ้บอก ไอ้ตัวตัว
เอาวันนี้เตอล่าอะไรเจน
เอาจ้ะ ลาเร็วเก็บมุ่งเอาลาเร็ว
ล่าเร็วล่าลาวล่า
ลาเร็วลา
อันนี้ก็ควร
เลย
ลาเลย
กินครับหมูหรือเพียง ที่แกงให้แกง
เต้นเล่นบอลอยู่ไรพี่ก็จัด
เอาที่ไหน
หลวงบอกเงินนั่นนะ
นี่พะโล้
เดือนเปิดลานไว้ของวันแล้วอะไร
ปลาย่าง
เต้นเล่นอยู่ไรพี่บอล
หลายปีผมเล่นแต่สิบสี่
สี่โก้
เยาวชนโกกับสิบสี่แล้วก็ขึ้นมาเป็นเยาวชน
กินกับเป็ดปลาดุกก็เป็นรู้ตัวไข่เจียวทำกัน
การดึงไป
เยาวชนสิบเจ็ดปีสิบหกปี
ตอนนี้ทำแบบนี้กันได้โครงการนี้
ตึงนักยันก
เออแล้วก็ขึ้นไปเลยสิบ
็
ได้ได้เลยได้เลยได้เลย
แปดปี สมัยนั้นเคยก็เข้าสี่ขึ้นว่าไปครับผมเป็น สิบ
ได้เลยได้เลย
สิบเจ็ดปีสิบปีได้แล้ว
อ๋อจุดจังหวัดนะนะ
ก็ก็เคยดีกว่าปีสมัยนั้น
ที่โรงเรียนโรงเรียนนี่เรียนระนอง
อ่ะ
เรียนโรงเรียนระนองก็เรียนครู
อ่าวิชัยธนาคารจังหวัดอยู่จังหวัด
เดินทางยากไหมแต่ก่อนทำไมคนเดินทางไปโรงเรียนได้มัน
นี่เคยมาลืมแม่ไปแล้วนี่
อ๋อเรียนครูไปเรียนแต่ชุมพร
จ้า
อ๋อ
ชุมพรเออบอกว่าว่าอะไรอะไรว่าอะไร เอาตัวนี้ก็ได้มั้ง
ไฟเจียวสักจานนั้น
เอาเรื่องนี้
เดี๋ยวไปเอาได้เวลาเวลากินข้าวไอ้นี่คือ
เอาตัวเราไหมคุณตัวเรา
แต่ว่าลืมแม่ได้
ฮะอ๋อไม่เริ่มมาแล้วเฮ้จัด
นี่มันใช้โครงการของมันได้
เออทางเดียว
ไปจ้า
เอาแบบว่า
จัด ได้นุ่งไปแล้วนุ่งตกใจหมดนี่ดูฮะเฮ้ว่าว่านุ่งไปแล้วนุ่งตกใจหมด
โครงการ
ยังไง
โอ้โหนี่ทำเก๋มันนี่ต้นไม้เลย ไอ้นุ่งตกใจหมด ไอ้นุ่งตกใจหมด
ไม่ว่า
นะครับนี่คือกินมื้อเช้าเล่าเรื่องชีวิตนะครับก็ กับร้านโกชาติข้าวแกงคนนคร จากครั้งปิดปรับปรุงมาเจ็ดแปดเดือนก็เปิดใหม่ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ